สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบผมอีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มบัตร ทรูมันนี่ นะครับ ฟรีนะครับ อ่า จะสุ่มประมาณ สิบ ใบนะครับผม โอเคนะครับ ก็นะครับ เว็บนี้นะครับ อธิบายก่อนนะครับ เว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บสุ่ม ทรูมันนี่ นะครับ ฟรีนะครับ โดยมันมี สอง วิธีก็คือเราสามารถ เติม True เข้าไปนะครับ แล้วก็เอามาสุ่มเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องเสียตังค์เลย ก็คือเราสามารถแนะนำเพื่อนนะครับ เพื่อเราจะได้รับเป็นคะแนนนะครับ ก็นำคะแนนที่ได้นั้นนะมาสุ่มได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า point นะ มันจะสุ่มได้ หลายครั้งอยู่ครับ แต่ว่าผมจะสุ่มแบบว่า ใส่โอกาสเข้าไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราไปเวลาสุ่มเนี่ยนะครับ เข้าไปที่เมนูแล้วก็กดเริ่มเกมนะครับ ตอนสมัครใหม่เนี่ยจะได้มาทั้งหมด ห้า คะแนนนะครับ ห้า point นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครได้เลยนะครับ ก็นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะจะเจอคลิปแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ สามารถสมัครแล้วก็เข้ามาสุ่มกันได้นะครับ สมัครแล้วกรอกชื่อผู้ใช้ให้ถูกต้องนะครับ ถ้ากรอกแล้วเนี่ยไม่ผ่านแสดงว่ามีคนใช้แล้วให้เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ โอเคครับ ถ้าอยากได้ point ก็ถ้ายังไม่อยากเติมก็ไปแนะนำเพื่อนนะสี่คนก็ได้สุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ก็มีโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค เวลาเลือกมาที่เกมแล้วเนี่ยก็กดเริ่มเกมนะครับ ตอนนี้มีอยู่เกมเดียวก็คือมีอยู่ มีเกมสุ่มอยู่เกมเดียวนะครับ ก็วิธีสุ่มเนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบห้า เขาเขียนว่า ยี่สิบห้า บาท มันก็คือ ยี่สิบห้า point นั่นแหละนะตรงนี้เราครับ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มโอกาสเนี่ย มันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ผมจะเพิ่มโอกาสทุกอันเลยแล้วกันนะ มาดูว่าได้กี่อันนะครับ โอเค ส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะนำไป ทำกิจกรรมแจกเพื่อนๆในแฟนเพจแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจนี่ครับ พิมพ์ไปเลยครับ อินดี้ ชาแนล นะฮะ โอเคนะครับ มาเริ่มสุ่มกันนะครับ อ่ามาสุ่มก็รอนะครับ อาจจะมีได้บ้างไม่ได้บ้างก็แนะนำให้ใช้วิธีฟรีดูก่อนดีกว่านะอ่า ได้เลยนะครับ ใบแรกนะครับ โอเค สุ่มต่อนะฮะ ก็นะฮะ ใช้วิธีฟรีดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเงินนะฮะ อ่า ไม่เป็นไรนะฮะ เรื่อยๆครับยาวๆครับ เอาอีกแล้วนะครับ ผมได้อีกแล้วนะฮะ ก็ถ้าเพิ่มโอกาสเนี่ย โอกาสได้มันจะสูงกว่านะครับ แต่ว่าก็เพิ่มมาอีก สามสิบ แต้มเลยเช่นกันนะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นสุ่มครั้งละ ห้าสิบห้า แต้มนะครับ ห้าสิบห้า point นะฮะ แต่ถ้าไม่เพิ่มเนี่ยก็ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้มันโอกาส แปดสิบ มันก็ผมว่าโอเคกว่าโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ โอเคได้แล้วเห็นไหมครับว่า สุ่ม เอ่อ ห้าสิบ เพิ่มเป็นเพิ่ม สามสิบ เป็นสุ่ม ห้าสิบห้า คะแนนเนี่ยได้ดีกว่านะครับ เอาอีกแล้วครับผมได้แล้วครับ โอเคครับต่อครับต่อครับ ได้อีกนะฮะได้ ดีมากเลยครับโอกาสสุ่มเพิ่มไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดอีกครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้งานนะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะครับใช้วิธีฟรีนะครับ โอเคครับก็ได้อีกแล้วนะครับถ้าเพิ่มโอกาสแบบนี้นะฮะ ถือว่าดีมากเลยนะครับเว็บนี้นะครับ อ่าออกบัตรออกเยอะนะครับจะสังเกตว่าบัตรออกเยอะมากนะครับจากที่ผมสุ่มเนี่ยบางทีได้ติดกัน สองสาม อันเลยนะครับ บางเว็บเนี่ยนะ บางทีมันไม่ได้นะ <coughs> ก็ว่าเติมเติมคืนมันจะไม่คุ้มนะเติมเข้าไปมันจะไม่คุ้มนะ อันนี้ถ้าเราเติมห้าสิบเนี่ยเราจะได้หนึ่งร้อยกว่า point นะฮะแต่ผมว่า แนะนำให้ใช้ฟรีดีกว่านะครับวิธีฟรีนะฮะ มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ โอเคไม่เป็นไรหลังๆนะครับอ่ะทีครั้งสุดท้ายอ่ะสุ่มไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับโอเคนะ ผมจะลองไม่เพิ่มโอกาสละกันนะครับสองครั้งนะครับ ไม่เพิ่มโอกาสเลยนะครับไม่เพิ่มโอกาสเลยสองครั้ง ไม่เพิ่มโอกาสนี้โอกาสได้นี่น้อยกว่านะครับเพราะว่ามีแค่ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าก็ไม่เพิ่มโอกาสก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า โอกาสน้อยกว่าแล้วแต่นะครับ โอเคครับอ่านะครับเวลา เราได้บัตรทรูแล้วเนี่ยบัตรทรูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับเวลาเรา ได้บัตรทรูแล้วเราก็ไปที่ข้อความจากการสุ่มด้านบนนะครับอ่านะครับด้านบนนี้กดไปเลยครับกดไปที่ข้อความจากการสุ่มนะครับ เขาจะขึ้นบอกว่าเราได้กี่ใบทั้งหมดเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับเนี่ยคือบัตรทรูที่ผมได้ทั้งหมดเนี่ย ก็ผมได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใบนะครับแปดใบจากการสุ่ม อ่าประมาณสิบ สิบกว่าครั้งนะครับน่าจะสิบ สิบสามครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันครับว่า บัตรทรูเนี่ยเขาจะอนุมัติตอนไหนเนี่ยตอนนี้ก็รอรอการตรวจสอบนะครับว่ามีการโกงมีการอะไรหรือเปล่านะครับมีการปั๊มคะแนนหรือเปล่านะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนั้นก็ เขาก็จะอนุมัตินะครับแล้วก็มีเลขบัตรทรูให้ด้านหลังครับ อ่าอันนี้ก็มีเนี่ยครับเวลาผู้โชคดีขึ้นก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือผู้โชคดีที่ได้จริงนะครับอันนี้จะเห็นว่าอันนี้เป็นชื่อผมนะครับ ก็ผมได้แปดใบก็ขึ้นโชว์แปดครั้งนะครับถือว่าตรงนี้ไม่หลอกนะครับตรงนี้เป็นชื่อจริงๆคนที่ได้จริงๆนะครับโอเคครับเดี๋ยว แอดมินอนุมัติรหัสแล้วเนี่ยผมจะมาตัดต่อคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่าไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินวันนี้นะครับโอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่รอไปนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่อ่า ห้าโมงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อ่าสังเกตได้จากผู้โชคดีล่าสุดนะครับ ก็นะครับผมสุ่มประมาณช่วงสิบโมงหรือเปล่านะประมาณสิบโมง นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่านะครับเขาน่าจะอนุมัติมานานแล้วแหละนะครับ ก็คือไม่ถึงหนึ่งวันทำการนะครับ แต่ว่าหลักหลักเกณฑ์เขาเนี่ยเกณฑ์ที่เขากำหนดก็คืออ่าภายในหนึ่งวันทำการนะครับเขาจะอนุมัติให้นะครับ โอเคนะครับเราก็นะครับเมื่อเราได้บัตรแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกมันจะขึ้นว่ารอตรวจสอบนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ ให้เรามากดยืนยันรับบัตรทรูด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กดภายในสามวันเนี่ยนะครับ บัตรทรูก็จะหายไปนะครับอ่ะเรากดยืนยันเลยนะครับ กดให้หมดนะครับอ่าเนี่ยเราจะได้บัตรทรูมาแล้วนะบัตรเลขบัตรทรูคุณคืออันนี้นะครับ โอเคนะผมจะนำไปเติมเข้า wallet ให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็คือแอป wallet นะครับ เมื่อกี้ผมลองเข้าในทำการในเว็บไซต์ดีพอดีนะครับ ไม่มีช่องทางในการเติม wallet นะต้องทำในมือถือนะครับ ก็โอเคนะครับ เมื่อเราเปิดแอป wallet เข้ามาอาจจะเห็นว่าเงินผมมีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็นะให้เราเลื่อนมาอ่า อ่าด้านล่างนะครับ จะจะเห็นว่า อ่าข้างบนนะพูดผิดนะเติมเงินนะครับ เติมเงินนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อ่าเลื่อนลงมาเลยครับด้านล่างนะครับ หาคำว่า True Money นะครับ อันนี้ไม่ใช่ True Shop นะ True Money นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้จะคือจะเติมเงินด้วย บัตรเงินสด สิบสี่ หลักนะแต่ว่าจะเสียภาษีถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่า หนักเอาการอยู่เหมือนกันครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปเติมเกมเลยดีกว่า หรือว่าไปเติมอะไรเลยก็ดีกว่านะ ไม่ต้องมาเติมเข้านะ แต่ว่าผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า นะครับ ไม่ต้องเว้นระยะนะครับ อ่า ไม่ต้องเว้นระยะนะครับ อันนี้ อันนี้คือเขาเว้นมาให้เราแล้วนะครับ ก็เป็น สิบสี่ หลักครับ กดถัดไปเลยนะครับ ก็จะสังเกตว่า อ่า อันนี้ครับ ก็คือ เลขเดียวกันนะครับ อ่า โอเคครับ กดยืนยันเลยครับผม อ่า กดยืนยันปุ๊บ แล้วก็รอนะครับ แป๊บเดียวครับผมไม่นานนะฮะ อ่า นะครับ เขาจะถามว่า อ่า บัตรเนี้ยนะครับ ห้าสิบบาท อ่า ห้าสิบบาทนี่ครับ ห้าสิบบาท ค่าธรรมเนียม เจ็ดบาท ก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นะครับ ยอดเงินเข้า wallet ก็คือ สี่สิบสาม บาท ตกลงนะครับ แค่นี้เองนะครับ อ่า ยอดเงินขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น สองร้อยสิบสาม บาทแล้วนะครับ โอเคครับ อ่า นะครับ โอเค นะครับ เรามาดูอันต่อไป เราก็กดเหมือนเดิมครับ กดยืนยันนะครับ ก็กดรับรหัสนะ เลขมานะครับ แล้วก็ไปเติมนะครับ เราไปเติมอะไรก็ได้นะ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ก็ นำไปใช้กันได้นะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองเติมอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อกี้กดมาแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ มาเหมือนเดิมครับ เติมเงินนะครับ ถ้าใครจะเติม wallet นะครับ แต่ว่าถ้าเอาบัตรทรูไปใช้เลยก็ได้นะฮะ โอเค อันนี้ผม copy ไว้แล้วนะครับ กดวางนะฮะ อ่ะ สังเกตเลขเลขเดียวกันนะครับ อ่า กดถัดไปนะครับ รอนะครับ สลีปมากดยืนยันครับ ยืนยันเสร็จแล้วไปต่อครับ กดตกลงครับผม อ่า นี่ครับ มีเงินอยู่สองห้าหกนะครับ อ่า เนี่ย อันนี้มันยังไม่ขึ้นให้เรา refresh เนี่ย กด refresh ลากลงมาครับ อ่านะครับมาแล้วนะครับ อ่าก็เข้าแล้วนะครับ อ่าตอนแรกไม่ใช่มีสองหกตอนแรกมีสองหนึ่งสามนะครับมาเติมอีกห้าสิบนะครับก็จะได้มานะ สองหกนะครับอ่า ก็จะมีข้อความส่งมาให้เราด้วยนะครับว่าเราได้ทำการเติมเงินเข้าไปนะครับ ก็นะฮะแค่นี้เองนะสำหรับการเติมเงินเข้า wallet นะครับ ก็สำหรับบัตรทรูนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะนำมา อ่าคืนให้เพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ อินดี้ ชาแนล ด้วยนะครับผมนะฮะ อ่านี่นะครับก็นะผมก็จะนำมาแจกอันนี้ครับหลายๆคนก็คงทราบกันอยู่แล้วนะครับ คนสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ก็นะครับเข้ามาแล้วกดถูกใจให้เรียบร้อยนะครับ กดติดตามตั้งค่าเห็นผลนี้ก่อนให้เรียบร้อยนะฮะ นะครับ ก็เนี่ยฮะก็แจก บ่อยเหมือนกันนะครับ ทุกอาทิตย์เลยนะผมจะพยายามมาแจกให้ทุกอาทิตย์นะครับ แจกครั้งละไม่มากครับแต่แจกบ่อยมากนะครับ ก็นะครับ ครั้งนี้ก็ครั้งที่สิบสามแล้วนะครับ สามารถเข้ามาถูกใจนะครับก็เล่นกิจกรรมกันได้นะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวผมก็จะทำการกดไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานแอปก็อ่าเว็บนี้นะครับ ฟรีทรูมันนี่ ก็สามารถสมัครใช้งานได้เลยนะครับอ่าอย่าลืมแนะนำอ่าใช้วิธีฟรีแบบผมไปนะครับ ก็นะฮะ สุ่มได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ